ต้อนรับสมาชิกทำเนียบ 400 ล้านบาทคุณวิบูลยศเอี่ยมรานนท์และคุณพัชรีพันธ์สัตตบรรณสุขครับ คุณตินและคุณจีราวันวิชัยดิษฐ์ครับ เสียงปรบมือต้อนรับสมาชิกทำเนียบ 200 ล้านบาทคุณกฤษณพลและคุณภัทรพรวรรณวิทยาภา คุณอัญชลีเวอร์การาและคุณพริดาสุขวณิช เสียงปรบมือครับต้อนรับสมาชิกทำเนียบ 100 ล้านบาทคุณรัชดาวันอิงฟ้าวิมลศรีและคุณโซนธิดาเทียนภาคกุลครับ คุณพัทรวรรณและคุณพิเชษสุขนิวา ดังเลย และเสียงปรบมือต้อนรับสมาชิกทำเนียบ 40 ล้านบาทครับ เสียงปรบมืออย่าหยุดดังๆเลยครับดังๆเลย ต้อนรับสมาชิกทำเนียบ 40 ล้านบาทครับ และเสียงปรบมือต้อนรับสมาชิกทำเนียบ 20 ล้านบาทครับ เสียงปรบมือต้อนรับสมาชิกทำเนียบ 10 ล้านบาท และสุดท้ายมากมายมหาศาลครับสมาชิกทำเนียบ 1 ล้านบาททุกท่านเลยครับปรบมือดังๆเลย และนี่ครับคือโฉมหน้าของผู้ที่คว้าเงินล้านไปแล้วจากนูสกินสมาชิกทำเนียบเงินล้านทุกท่านครับเสียงปรบมือให้กับสมาชิกทำเนียบเงินล้านทุกท่านดังๆเลยครับ